มีคนสงสัยว่ากาญกับตากติดกัน แต่ว่าทำไมจะเดินทางจากกาญขึ้นเหนือมันต้องอ้อมโลกไปวิ่งถนนสายเอเชียด้วยอะมันไม่มีถนนตัดตรงไปเลยเหรอตอบสั้นๆ คือถ้าทำได้ถนนเส้นนี้ต้องตัดผ่านป่าดิบผืนสุดท้ายของประเทศไทยที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากมันจึงเป็นไปไม่ได้ ย้อนกลับไปในปี 2529 ชายที่ชื่อว่าสืบนาคเสถียรที่เพิ่งได้บทเรียนจากการอพยพสัตว์ป่าที่เขื่อนเชี่ยวหลานมาหมาดๆและช่วงเวลาเดียวกันกฟผเนี่ยก็ได้มีโครงการจะสร้างเขื่อนน้ำโจนที่เขตป่าทุ่งใหญ่ที่จะทำให้ป่าหายไปแสนกว่าไร่จึงเกิดการต่อต้านจากประชาชนจำนวนมาก ครั้งนั้นภาคประชาชนต่อต้านการสร้างเขื่อนจนสำเร็จ และเพื่อไม่ให้ใครมาหาประโยชน์จากป่าผืนนี้อีก สืบนาคเสถียรและเบลินดาสจวตคอกได้เขียนรายงานเสนอชื่อป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเพื่อเสนอเป็นมรดกโลก จนวันที่ 1 กันยา 2533 เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด จบชีวิตข้าราชการนามสืบนาคเสถียร หลังจากนั้น 1 ปีป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งก็ได้เป็นมรดกโลกในที่สุด ถ้าตัดถนนได้ไม่ได้หมายถึงแค่จะเป็นประตูสู่การทำลายป่าครั้งยิ่งใหญ่ แต่หมายถึงสิ่งที่คุณสืบและภาคประชาชนได้ร่วมต่อสู้ฝ่าฟันกันมาจะไร้ความหมายทันที และคุณสืบจะตายฟรี